โอ๊ยอย่าจับสิคะโอ๊ยโอ๊ยนะ นี่คือสไตล์ modern กันนะคะ modern ก่อนจะทานอาหารวันนี้ต้องเดินโชว์ตัวก่อนฮะสามรอบ ไอ้ โอ้โอ้ยสะดุดขาตัวเองค่ะ อุ้ยอะไร อุ้ยโคลนโอ้ยโคลนโคลนติดค่ะ
โอ้ มาแล้วครับผม เชฟจากลาสเวกัสครับ
เอ้ย เบาๆค่ะ เบาๆค่ะเบาๆค่ะเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ยแฉะเท้าจังเลย อ่ะ โอ้ แฉะเท้ามากเลยอ่ะ
อันนี้ก็คือเชฟจากลาสเวกัสนะครับ
ไอ้ หล่อจังเลยตากล้อง สวัสดีค่ะดิฉัน มิสซิส ยูกิฮะเอ้ยอะไรกันเนี่ยอุ้ย อุ้ยอะไรกันเนี่ยอุ้ยไม่เอา อุ้ยไม่เอา ไอ้ช่วยด้วยไอ้ เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย อ่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยอุ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะโอ้ย บอกเขาสิ หมา
วันนี้จะไปไหนครับ
โอ้ยวันนี้อีฉัน ได้รับเกียรติจาก อ่ารายการช่อง Family สีทับไทยนะคะให้มาทำอาหารค่ะ กับช้างน้องช้างชื่อว่าอะไรนะ
น้องสุพรรษาครับ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรไหมครับ
ก็ทำเลยสิคะ
อ่ะ
โอเคค่ะมีอะไรบ้าง อืม
<laughs>
อีฉันบินตรงมาเลยนะคะจากลาสเวกัสค่ะวันนี้จะมาทำอาหารนะคะ ให้ควานช้างได้ทานค่ะ นี่คือ ต้มยำนะฮะ อุ้ยอะไรเนี่ย เอาแล้วได้ยินว่าช้างอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอคะ อยากเจอช้างจังเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องจุดไฟก่อนนะครับ
โอ้ อะไรกันเนี่ยโอ้ยอะไร ทำไมเป็น ทำไมอย่างนี้ล่ะคะโอ้ย ไฟแรงจ เลยค่ะ อุ้ยอะไรเนี่ยอืม แหม โอ๊ยโอ๊ยไอ้ ไอ้อะไรเนี่ย อะอะไรกันเนี่ยเอ้ย อะไรเนี่ยอะไร เอ้ย ไอ้ ไอ้ฉันเสียวจังเลยค่ะอันนี้อะไรคะ
เราดุเหรอ
อะ อะไรกันเนี่ย อ่ะช่วยบอกฉันด้วยว่านี่คืออะไรคะ นี่เขามาจากไหนคะเนี่ย มาจากไหนคะ
มาจาก ปลายทางครับ
เขาเขาชื่ออะไรคะเนี่ย
พรรษาครับ
อุ้ยทำไมเขาน่ารักจังเลยคะ
เร็ว ตามไก่
อะ เขาเขา อันนี้เขาจะมาช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้คะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้ยพระเจ้า อุ้ย อุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยเพิ่งเคยเจอนะคะนี่ว่าช้างที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ ว่าหนูจะมาช่วยทำกับข้าวเหรอคะโอ้ได้ค่ะได้ค่ะ อ่า ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ล่ะคะทำไมเขาโกรธไม่หยุดคะ อุ้ยมามามาค่ะมาค่ะมาทำด้วยกันค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหม้อเดือดแล้วค่ะหม้อเดือดแล้วอุ้ยอะไรเนี่ย จะได้ทำไหมคะ อุ้ย อุ้ยตายแล้ว อ่ะช่วยหนะคะลูกมือช่วยหน่อยค่ะ โอ้ย อุ้ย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 อะไรกันเนี่ย มามาเดี๋ยวช่วยกันนะคะพวกเราเนาะ อ่ะ อันนี้นี่คือเมนูอะไรคะ เมนูอะไรคะ
ต้มยำครับ
อ่ะ ใส่เครื่องหรือยังคะ
ใส่เครื่องปรุงก่อนครับ อยากช่วยอยากช่วย
อยากช่วยเหรอคะ
อยากช่วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย เขาเก่งจังเลยเนาะ
เอ๊ะ
เก่งจังเลยค่ะเขาชื่ออะไรคะ
พรรษาครับ
โอ้ยสุพรรษาโอ้ลูก ลูกอยากช่วยเหรอ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยกระแดะจังเลยอ่ะอุ้ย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  อุ้ยกระแดะจังเลยอ่ะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวมิสเตอร์ยูกิจะทำกับข้าวนะคะ อ่า
ทำเลยครับ
เดี๋ยวมีลูกมือช่วยค่ะอ่ะจัดการเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักมาก น่ารักมาก ว้ายอะไรกันเนี่ย ตากล้องคะอะไรอย่างนี้คะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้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 ย ใส่ผงนะคะ
ตัวป่วนนะครับ
อร่อยแน่นอนค่ะต้มยำวันนี้ บินตรงมาจากลาสเวกัสค่ะ ไอ ต้องใส่อะไรอีกเนาะ
ใส่ทุกอย่างครับ
อ่าอีฉันตื่นเต้นค่ะเพราะว่า อีฉันไม่เคยทำกับข้าวกับช้างนะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ โอ้ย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 อะไรกันเนี่ย อุ้ยอุ้ยอ่ะทำเลยค่ะทำเลยค่ะช่วยกันค่ะ
ตัวป่วนครับ
อุ้ย อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วงานนี้ เฮ้ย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  อ่า ตอนนี้ก็ปรุงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมหน่อยค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วอุ้ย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 อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนค่ะชิมก่อนค่ะ อุ้ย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  อร่อยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอ้ยเฮ้ย อุ้ยช้างเชือกนี้น่ารักจังเลยค่ะ แหมมีมีห่วงดิฉันด้วยนะคะ วันหน้าต้องต้องมาอีกแล้วค่ะหาเวลามาอีกค่ะ อ่ะเดี๋ยวมีลูกมือช่วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะได้ทานข้าวเนาะ อุ้ยกระเดะจังเลยอ่ะอุ้ย อะไรอย่างงี้คะ อุ้ย อุ้ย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  มีการหลอกล่อด้วยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยก็ทำท่าอะไรคะเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่เคยเจอช้างน่ารักขนาดนี้เลยค่ะ ท่านใดที่ อยากเจอก็มาได้นะคะที่ไหนคะ
ที่อยู่บ้านช้างครับ
ซุ้มอะไรคะนี่เทนี่
ซุ้ม Family SRITHAPTHAI ครับ
ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะกระเดะมากค่ะโอ้ยฉันอุ้ยกอดฉันด้วยดูสิเธออุ้ยอุ้ยอะไรกันเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
อุ้ยกอดฉันด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย นี่เธออุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยจูบฉันด้วยอ่ะเธออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่เคยเจออะไรน่ารักขนาดนี้เลยโอ้ย อ้าย จักกระเดียมค่ะ เสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จแล้วดิฉันต้องเดินโชว์ตัวก่อนนะคะนิดนึงค่ะเพราะว่า ดิฉันเป็นสไตล์ โมเดิร์นค่ะ อ่ะ โอ้ยอย่าจับสิคะโอ้ยโอ้ยนะ นี่คือสไตล์ modern กันนะคะ modern ก่อนจะทานอาหารวันนี้ต้องเดินโชว์ตัวก่อนฮะสามรอบ ไอ้ โอ้ยสะดุดขาตัวเองค่ะ อุ้ยอะไร โคลนโอ้ยโคลนโคลนค่ะไอ้สะดุดขาตัวเองค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย วันนี้เขาจะทำอะไรคะเนี่ย โอ้เขาช่วยเหรอโอ้เขาช่วยเขาช่วยโอ้ อุ้ยน่ารักจังเลย โอ้ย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  โอ้ยไม่เคยเห็นช้างน่ารักขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะตากล้องค่ะ โอ้ยจุ๊บเลยเนาะ
ให้ทิปช้างได้นะครับ
อืม
<laughs>
โอ้ย มีหรือเปล่าเนี่ย ดิฉันไม่พกเงินสดค่ะ ดิฉันโอนค่ะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยจับอะไรเนี่ยโอ้ยไม่เอา ไม่เอานะคะตรงนี้ค่ะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราไปทานข้าวเนาะ
ครับ
หิวข้าวแล้วเนาะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ไอ้ ไอ้โอ้ย โอ้ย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  อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวค่ะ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  อ้ายไอ้ ไอ้ไอ้อะไรอย่างงี้คะโอ้ยโอ้ยดันฉันด้วยดันฉันด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ๊บหลุดค่ะโอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ย โอ้ยแค่นี้เลยเนาะเดี๋ยว ดิฉันหิวข้าวแล้วค่ะแค่นี้เลยเนาะ อ่ะยกยกโชว์หน่อยค่ะ โอ้ย มามามาค่ะ อ่าเดี๋ยวพวกเรา
<laughs> อยากถึงบอก
โอ้ย ขอตัวทานข้าวก่อนเนาะโอ้ยโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยไอ้ ไอ้ ไอ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า อ่า ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะโอ้ อ่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ